ครับครับ ฝนตกลินปล่อยๆเลย สวัสดีครับ ตอนนี้บรรยากาศแย่มากเลย ครับเขาขีดตัวพ่อวี่ เขาเขาขีดตัวว่าพ่อวี่เนี่ยอ่าเขาบอกว่าวันที่สองเนี่ยฝนจะตก แล้วก็มันจะออกเลย วันที่สี่นี่แดดแบบชนิดเผากันจนใหม่ เขาเจ้าว่ากระเสือคำค้นเว่า พี่น้องเอ้ยลิ้นตะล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 ิ้นมันกระโดดขึ้นได้ บเสือความค้นออกมาที่นี่คิดตัวปานนี้ว่าฝนตกมาว่าคนใหม่ได้บ้านี่ อันไว้พะนะว่า อันหางมันตีกับขึ้นมาตัวแต่ว่ามันกลับขึ้นมาอีก เอาลิ้นคดก็จะได้ไปว่าเป็นนอกกลับไปกลับมาหลบไม่มองเลี้ยวโอ้ยก็ได้ว่าเอาตกลงกับมากับมาก็ได้วางสิคืองานเรา วันที่ห้าที่หกที่วันที่สี่ โอวันที่สี่อยู่ที่กุดชุม แล้วก็วันที่ห้าอยู่ที่พังโคนสองงานนี่เขาขอ cancel cancel ไปเลยบ่เขาบ่แสดงเขาบ่ได้เขาบ่ได้ไป เพราะว่าตั้งห้านอยู่นี่แล้วลือบ่ได้เป็นหยังคือลือบ่ได้ มันเป็นบ้านเซียว ครับมันเป็นงานอันนั้นนี่บัดนี้มันจื้นรถถอยกลับไปข้างหน้าเข้าไปบ่ได้เลยพี่น้องเสี่ยวของออกมาจัดเก่ามาบ่ได้เป็นยังไงบ้างสั้นพี่น้องมาเบิ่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 งครับมาเบิ่ง เนี่ย ถอยมานี่ห้าห้าเนี่ยพี่น้องนี่ห้าเลยเนี่ย เนี่ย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 น้ำ น้ำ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 เฮ็ดจังไหนกับแม่งวิธีบ่ได้เวทีเราต้องอยู่ที่นี่แล้วก็จนกว่าสิแดดคันแดดเมื่อไหร่มาติแดดมื้อเช้าวันที่หก วันที่หกแดดแน่นอนเพิ่นว่าเท่ากับแสดงวันที่ห้าแล้วๆเนี่ยว่าห้ากระแดดหกกระแดดบัดนี้ปุ๊บเขาก็มางเลยมางปุ๊บแล้วเขาก็ไปแสดงต่อเพราะฉะนั้นแล้วอ่าพอพี่ต้องขอตรวจขออภัยพี่น้องมีรักแฟนเพลงแฟนหมอลำที่เขามาเบิ่งมาชมในตอนนี้บรรยากาศมันดีมากพี่น้อง บ่แน่นี่ รถกระติดพนะผมว่ารถไม่จำ ไฟอ้วน แม่อาจารย์ รถติดตี ตายไอ้เนี้ย เสียวิจิตไปใส่ เราแม่อยู่บ่ เสียเมื่อบ่ นานนานนาน มันก็สิไปตอนนี้นะ ร้อยเอ็ดตกตั้งมือเศร้านี่สามมือละตกเอออยู่ร้อยเอ็ดอ่ะ
เอาจะขึ้นไปหลายมือเดี๋ยวพี่
อัน
ไปไปไปหาโฮมก่อนมันสิใคร
มันมันมันไม่ได้
มือมาจะเขาไป
วันวันที่สี่แมนที่กับอะไรเขาวางเสร็จ
เออบ่ได้
แล้วกับวันที่ห้าคือโอเค
หาพระอยู่ออกเนาะ
ครับ
ไปมือจะไปน้ำของ
เขาวาง ไปใส่
ไปซอยไปขายของไปไปลองเพลงเลย
อยู่ใส่
ยืนหมดเป็นหมอก็ดี
โอ้ยไปไปอยู่ลูกคอยบัน
เออ เอาลูกไปไงผู้ใดมาหมอแล้วก็ตามไป
เบิ่งได้พี่น้อง เวทีจะมาหมอเจาะอาเซตั้งที่ขืนเลย ดีให้ดีครับ
เพราะว่ามือมืออื่นนี่มันมันยังนั่นอยู่แม่นบ่
จะมาหมองนอนดีเป็นบ่เนี่ยหมองนอนทุ่งเขาดีเลยเนาะดีไร
ดีดีพุ่นพุ่นพุ่นให้ลงหลังอาคารเลย เด็กน้อยขอหลังอาคารไปเด้อ
อันอันนี้ได้อยู่วันนี่พี่นอนได้อยู่บ่
บ่บ่บ่ให้เขาหลังอาคารข้างล่าง
บ่โอ้ดีหลาย
ดีก็ยังเนี่ยก็ปูผาอย่างดีของพักมองโซ่
ดีหลายครับ ดีแห้งดีคักดีแน่มองพักมองเศร้าดีหลายนอนผลิตนี่นะเฮานอนผลิตในพี่น้องเมืองกาฬสินธุ์ได้เบิ่งแขนแขนเบิ่งคัก
ด้วยได้เล่นบ่หนี
พี่น้องปองไปโทรมาถามมาอายกเลิกบอบได้ยกเลิกครับบ่ได้ยกเลิกเด้อเป็นวันที่ห้านะครับที่นี่ที่นี่เป็นวันที่ห้าพี่น้องมาจากภูเก็ตนะครับยี่สิบห้าท่านขึ้นเครื่องมาแล้วมาลงนะครับมาอยู่ตอนนี้อยู่กับมาลาใสนะครับแฟนคลับแฟนเพลงพอวี่ขอบคุณลูกเต้านะครับที่ใจดีหักได้เบิ่งอยู่นี่แฟนเพลงแฟนคลับเตรียมตัวมาตั้งรอยเอ็ดนะครับโอ้ยหลายมาสิมาวีกแตกแน่นอนในจันตัวนี้
คนหลายคนหลาย
หลายแน่นอนเพราะว่าเพิ่นมาสิมาบักหลายเลยจากเสื้อกาฬสินธุ์นี่ก็หลายแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้โดนเนาะพี่น้องปองป่ายไม่รักเพื่อนเพลงแฟนหมอลำกานะครับ ต้องบอกกันต่อๆไปนํว่ามือนี้เขาย้ายเป็นวันที่ห้า นะครับมืออื่นจะไปเปลี่ยนหัว นะครับไปเขียนว่าวันเป็นวันที่ห้าแล้วห้าปคมาห้าปค
สาเหตุสาเหตุที่ว่าใส่ซีนี่คือพายุเข้าแม่นบ่ มันยังเข้าอยู่แม่นบ่
แมน
เขาเล่นใส่หา
แมน เพราะว่าซีนี่มันยังอยู่อยู่เขาวางที่เขาก็บ่สามารถที่อยากจะเล่นดินยังแหงนี่ไหมวันที่หามันก็ต้องแหงบ่ล่ะอ่าเขาเล่นหาปุ๊บอีพออีเมมาที่นี่ตีลังกาเออสาวสองม้วนจะแปดรอบเก้ารอบก็ได้จับแม่นบ่ เขาเล่นมาเขาหาวให้พี่น้องได้ม้วนกันเลยมันเงี้ยนดิแม่นบ่ไม่จันมาบ่เขามันเงี้ยนคักเงี้ยนนี่มันอัดอันเพราะว่าหมอลำก็บ่ได้เล่นคันได้เล่นเมื่อได้อีพออีเมฟ้าปีนไปยังไงเออแม่นบ่ล่ะเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องมีรักแฟนเพลงแฟนหมอลำเนี่ยพอพี่ยืนอยู่หน้าน้ำนี่นี่นี่มองน้ำเห็นบ่
มันยังอ่านเดิม
เนี่ยฝนตกปล่อยๆพอพี่ก็มาอยู่เมื่อนี้อยู่ใสเมื่อนี้ผมกับเซนอนกับลูกทีมงานนะครับอยู่กับทีมงานของเรานี่มาพี่เนี่ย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 เดี๋ยวผู้พาเข้ามานะครับท่านกำนันครับเนตรทองสวัสดีครับ นี่แหละครับคำยืนยันจากท่านกำนัน ครับเซียวพอวี่นะครับการันตีว่าวันที่ห้าได้เล่นแน่นอนเว้ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องไม่รักแฟนเพลงแฟนหมอลำอย่าลืมเด้อนะครับมานี่เป็นได้กุศลเด้นะครับได้ยอดเงินเท่าไรหักกันนั่นหักนี่ออกเขาก็จะมอบก็เป็นกองกลางพออันเงินเป็นกองทุนหมู่บ้านมาได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องครับ อยู่ไกลอยู่ไกลก็ให้มาเด้อ ครับวันที่ห้า เปลี่ยนจากสามเป็นห้านะครับ สามเป็นห้า แมนเฮ้อมวยมืออื่นมืออื่นจะไปเปลี่ยนหัวแล้วจะเอารถเฮมาสองคัน
เดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เฮ อ้อมประเทศนี้เลย
เอาแล้ว
ขีดหัวนั่นเนาะเออเออ อันเขาเขาตัดเป็นกระดาษแล้วก็โนยิวนะตัดตัดเป็นตัวเลขห้าปุ๊บแล้วก็เข้าไปเนี่ยก็ปั๊บแล้วก็ขีดปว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 ดไป คือเปลี่ยนห้าเลยจากสามเป็นห้าได้เลยเออเอาเอาตัวแดงๆไปปวดเลยก็ได้ ครับ เบื้องในพี่น้องแต่ละตัวว่านี่นะเอิ้นว่าชีวิตหมอลำสุดซอกซ้ำจนเหลือเกิน ประมาณนี้เนาะ ครับด้วยใจรักคือพอวิวานล่ะขันใจบ่ฮักมันก็มาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้
ลงมาคือเห็นหยังก็รอเดียว
เฮ้ยเห็นบ่
ปล่อยเขาล้อเลยนี่
เนี่ย เขาเจ้าลงได้เขาย่านล้มนี่
มันเรียบไปผลลิ้นผลลิ้นตัวนี้หมด
โอ้เด็กเขาอารมณ์บ่
เออเขาลงได้เขาย่านล้ม เอาล้มปูพี่ละ เนี่ยกำลังเอาฉากลงครับ
แต่อยู่นี่ก็ยังกู้บ้านดีดอกบ่เป็นนั่น
โอ้
เล่นแน่พ่อซั่นเขาเจ้าว่า
แต่เป็นเป็นแต่เป็นคนหลายอยู่
ใส่ก็
เล่นแน่ซั่นเขาเจ้าว่า
ลูกตามที่ลูกว่า
ลงล้น
เล่นยัง
เล่นมื้อนี้เล่นแน่ซั่น
เล่นบ่ได้ฝนตก
ลง
สุดเขาก็เปียกเบิดตัว ยังก็เปียกเบิดแล้วค่ะเล่นแม่มันเล่นบ่ได้ครับต้องขอกราบประทานอภัย
ได้เป็นผลเป็นผลมาตกนี่
บักแก้วที่ไปใส่นอน
เอาแต่ต่างจังหวัดกับพ่อแล้วคนด้ามพัน
แม่น
ตอนนี้คนหลาย
มึงมีใช่อยู่ใกล้ๆมัดบ้าน
มดจ้าถึงใส่มันเอาเขาขึ้นมาเล่นอยู่แล้ว
ยันเนี่ยสะพานเรียนกันกับบึงใช่ แต่ลำพันกับที่ก็น้ำบันพอดอกว่าแดงไปพักไปอีก้
โอ ยหลายคักบ้านหมู่บ้านเที่ยวนี่หลายแห้ง
แต่ทุ่มเหมือนอยู่ตลาดคุณหมอทองเหมือนเท่าที่ทำ ไอ้เพื่อนเราเนี่ยผิดงานเล่นแน่นอนครับมาแล้ว
<laughs>
ที่บอกเราประมาณดอกมันเนี่ย
มันขาดบ่ได้ดอก
เราสิมาบ่แล้ววันนี้ฝนตกไอ้
ฟ้าฝนเนาะธรรมดาเนาะ
ตกบอกเรา
ห้ามบ่ได้เนาะ
ลูกเนาะอืม
บอกก็
แนวห้ามบ่ได้
บอกได้ว่าที่ห่าง
ว่าหยังแต่แม่เพชรลำเพิ่นนอนสามมื้อสามคืนจังได้เล่น
นอนได้ใส่ละแม่
โอ้ยอากาศร้อนน้อยล่ะค่ะ
อากาศมันเมื่อย
สามมื้อสามคืนเท่าจังได้
มื้อนี้
โอ
เล่น
เจ้าก็สิได้นอ้นสามมื้อคือกัน
บ่เป็นหยังยินดี
ตามมือยินดี
ว่าแต่ได้เล่น
เนาะเล่นแคนๆเลย
เล่นยามใดเฮาจังเมื่อ
เล่นเอาแบบถึงตายเลย
แม่
คือตำรวจเขา พอเราว่า จัดงานตำรวจเขาเจ็ดตั้งคือสารเองตรงเองเลยว่าอย่างเลย
ครับ
ของทางนั้นครับเขาจะไปเลยไปหน้าเพื่อนนี่ขึ้นอนุญาตในตอนนี้จนสลับจนงงกันเลย
ไปหารอเบิ่งเด็กน้อยกันบัดนี้
ครับครับไปหารอคนรถครับ
ไปไป
นี่แหละตัว
พี่น้องสิพาไปเบิ่งเด็กน้อยครับ ปื๊ดชื่นคัก พากันลงของหมดแล้วเด้ครับเด็กน้อย เออฝนก็หัวก็มาข้าวแรง หนาวพี่น้อง โอ้ฝุ่นอยู่ข้างหลัง พ่อ
ครับสวัสดีครับ โอ้ยว่า
แล้วสิ
เฮ็ดจังไหนว่าสิได้ฟองเส้นคักๆฝนก็ตก ว่าสิได้เงินคืนอีกจังน้อยพอได้ส่งงวดรถเกิดเขาสิมายึดก่อนแล้วหมอแค้นนี่
ก็เลยบ่ได้ซ้ำว่าติ
เลยบ่ได้ซ้ำ โอ้ยเฮ็ดจังไหนเนาะหั่นนี่เนาะ พี่น้องเลย ก็เลยสิได้พักที่นี่ฮอดวันที่เท่าไหร่เลย
อัน วันที่ห้าค่อยได้เล่นครับ
เออวันที่หาเด้อพี่น้องเลย
แม่นครับ
จังมาฟังอัน ศิลปินผู้ไทยปะทะกับหมอแคนผู้ไทย ลุงวินิวธรรมดาปะทะกับวีระพงษ์วงศ์ศิลป์
ครับ
แล้วครับเด้อพี่น้องเอ้ยอ้าวสวัสดีครับ
วันที่สี่ก็พักแรมอยู่นี่ต่อเลยครับ เพราะว่าพายุมันยังบ่ออกแหมครับพี่เกด ก็เลยต้อง ต้องพัก บ่ซั้นก็สิ พรุ่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนเดิม ก็เลยว่าเลื่อนไปวันที่ห้าดีกว่า นี่พี่น้อง เด็กน้อยก็สิอยู่จั่งซี้ มันไปบ่ได้แหมมันจื้น โอ้ พักแรมสองคืน งานวันนี้เลื่อนไปเป็นวันที่ห้านะครับ แล้วก็งานวันที่ เอ่อ สี่กุดชุม แล้วก็ห้าพังโคน ยกเลิกนะครับพี่น้อง เพราะว่าเวทีเอาไปบ่ได้เลยครับตอนนี้ หารอเบิ่งข้างในก่อนครับ ยกเลิก ยกเลิกครับพี่น้อง รู้สึกยังไงครับ
อุตส่าห์ซ้อมเคียมมาบักหลายมื้อ ซ้อมเคียมเด้เพราะมีว่าต้องเคียม เมื่อวานก็เคียม มื้อนี้ถูกยกเลิกไปสองมื้อติดก็สิเซาเคียมสิขออนุญาตพี่น้องสิกลับมาเฮวจักสองมื้อ
ก็สิเคลียมบ่ก็ต้องเคลียมล่ะเนาะ
แบบขอขอสิกลับมาเฮวนะจักสองมื้อ กลับมามื้อแสดงก็สิมาเคียมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ครูรู้ซั้นเขาเจ้า
คุณ ว่าไปจังไหนแอดมินให้คะแนนนะ
บ่ทันได้เบิ่งเลยครับ
บ่
เพราะว่าเมื่อคืนนี้นอน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแอดมินเพิ่นเฮ็ดงาน มีแต่นอนอีหลีแต่ว่าฝนตกน่ะ เราดีใจได้นั่นฝนตกฝนลงแล้วบ่ได้เฮ็ดงานน่ะ
โอ๊ยอย่าเว้าคือหลายแฮ่งอยากแสดง ป๊าด พากันอยู่จั่งใดบัดนี้
หายหมดแล้วเขาเจ้ากลับ
โอ้ กลับแล้วบ่ หมอลำบ่อยู่นี่ อืม พระเอกต้อมพี่น้อง
อ่าพี่น้องหนาวครับฝน
เย็นจ้อยจ้อย เอ้า เขาเจ้าพากันกลับแนวใด
งานยกเลิกเปิดร้านเฮ็ดเล็บเหรอจ้า ต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเด้
นี่เลยเสียค่าเลี้ยง
ในค่าแรง
อุ้ยมันก็
เออเลือกเลยจ้าเอาตามชอบจ้า
เขา ฮู้แล้วฮู้แล้วเป็นหยังอันฝนค่อยตก
เป็นอย่าง
เป็นอย่างงั้นค่อยยกเลิกเพราะหม้องพักมันดี หม้องพักมันดีให้คนนอน
มันบ่มีไฟเลยอ่ะ
แต่ว่าไฟบ่มีเลย
บ่ใต้ตะเกียงเอาก็ได้
พี่เล็กทำให้ก่อนได้ปะ
อะไรมึงจะทำสีอะไร
เอาทำไมข้าง เอาข้างในคือได้เตียงดีแท้
อย่ามาเป็นบ้า
เป็นบ้า
เรื่อยบ้าดิเลย
อยู่ไหน
โอ๊ยเล็บใหญ่ไป
มาจะมาหาเห็นบ้า พี่น้องลงมาอีกขออยากเฮ็ดเล็บ
บ่เห็นหน้าเนาะ
อะไรคะ
เอาคือได้เตียงดีแท้
จะบอกว่าเป็นโรงพยาบาลสนาม
เหรอ ไม่ใช่โควิดเหรออยู่เนี่ย
ไม่มีแล้วมัน มันเป็นเรื่องเก่าไปแล้วโควิด
ไม่เอาแกมึงอย่ามา
ยังไม่เห็นเป็นบ้าลายบ้าลายบอเขาไป แต่ว่ามันไม่มีไฟเฉย
เอาคือดีบ่ฮู้แล้วงานเป็นหยังค่อยยกเลิก
นี่แหม่คอยได้ก้อน
ห้องพักมันสำบายไม่ไว้ให้คนนอน
เอาผู้ใดเสียก่อน
เฮ็ดก่อน จะนอนบึงนอนป่า
แล้ว
แล้วก็เที่ยวของเขาเข้าไปนะแม่
เหรอ
เวลาหนาวก็นั่งเข้า
หนาวมื้อนี้หนาวครับบักคัก
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
เล็บหน่อยอยู่เขาต้องการน้อย ตัดออกแล้วก็ตัด
ขายเรียบแล้วพี่น้อง
เป็นโอกาสค่ะพี่น้อง
มีใจเงินแล้วเรียบร้อย
อันเพิ่นแจกฟรีเด้ เพิ่นแจกฟรีพี่น้อง
เห็นบางงานบางเงิน
มาเอาเอาเอาเล็บเอาเล็บแกมาก่อน
นอนนี่บ่มื้อนี้
เข้าบ้านครับ
โอ้เข้าบ้าน โอ้มันก็ดีด้วยนี่แหมเทิงๆมีคนขึ้นไปนอนอยู่บ่ ไปเยี่ยมแม่งาก่อนพี่น้องโอ้ยชื่นคัก ตกบ่ทันเช้าเด้ครับ ลิ้นแบบคือฝนเดือนสิบนี่ ป๊าดทางนี้นอนล่ะ แซ่บบ่โกบี โอ้ มาดาม ดีใจไหมงานยกเลิก
โอ้เสียใจมากค่ะกลับมาได้
<laughs> ขอความคิดเห็นหน่อยครับ
ยกเลิกครับแต่ว่ายกเลิก แต่งหน้าเนาะ
แต่งหน้านอนมื้อนี้
ก็ไม่ขอแต่งหน้าเนี่ยดูก็แล้วว่าสิแต่งหน้าเดี๋ยวว่าเอาของมาลง ว่าชั่วแน่นอน
อยู่นี่ยาวสองมื้อ นอนพักผ่อน
ต่อไปเลย
เมียน งานกุดชุมกับงานพันคนยกเลิก
สองมือเข้าใจบอก เหนื่อยดิ
โอ้ย พี่น้องเอ้ยเข้าไปบ่ได้ดอกฝนตก ผมบ่มีทางเข้าแหม ย่างเลาะอยู่นี่ หัวเปียกล่ะ ฮึบ นี่ครับพี่น้อง เก็บฉากเรียบร้อยแล้วก็สิ เก็บไฟเก็บฉากลงครับ บ่เป็นตาเซาง่ายคือฝนเดือนสิบนี่ครับ ส่ำฝนเดือนสิบ มีความรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกอะไรคะ
เอางานเลื่อนเนาะ
อ๋อรู้สึกงานยกเลิกเนาะ มันก็เหนื่อยแล้วเนาะ เราอุตส่าห์ตั้งใจเราอุตส่าห์โอ้โห
ลงของเบิดแล้วเนาะ
ลงของมาทุกอย่างแล้ว ห้ามบ่ได้พี่น้องมันเป็นอันฝนเนาะฤดูกาลฝนมันห้ามบ่ได้
แม่น บ่เซาง่ายเดะนี่ฝนแนวนี้
แม่น <coughs> ถ้าบ่มีฝนมันก็จะเล่นได้ล่ะพี่น้อง อันนี้มันมีฝนมา ค้ำคอ
ขนาดแม่เลี้ยงนั่งอยู่นี่ยังตกพี่น้องคิดว่า
นี่แหละอุปสรรคหมอลำกับฝนนี่แหละจ้ะพี่น้อง มีลูกมีหลานจะตั้งซื้อฟ้าซื้อฝนเด้อ
เนาะมันก็ มันก็อันนี้เนาะ มันอั่น หน้าฝนแล้วเนาะ นี่ครับ โอ้ ผมจื้นหลายหลาย ครับ พ่ออยู่ทางนั้น วันนี้เลื่อนไปเป็นวันที่ห้านะครับ แสดงที่บ้านไฟแตก ตำบลลำพาน อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์เหมือนเดิมครับพี่น้อง งานวันที่ งานวันที่สี่กับงานวันที่ห้าที่กุดชุมแล้วก็พังโคนยกเลิกนะครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังเก็บของครับ ครับพี่น้อง ผมเลยบ่ได้อ่านคอมเมนต์
บอกเพิ่นบอกเพิ่น บอกแฟนๆเฮา
วันที่ห้าเจอกัน
ฝนเดือนหกปันฝนเดือนสิบพี่น้อง
แม่นแม่นแม่น
ครับพี่น้อง โอเคนะครับ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้อง แม่ค้าก็เก็บของพี่น้อง แม่ค้าก็เก็บของ ขอบคุณทุกท่านนะครับ พี่น้องเดี๋ยวสิมาไลฟ์สด ให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ เผื่อตอนพักแรมครับพี่น้องเดี๋ยวสิไลฟ์สด ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอีกรอบหนึ่งครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ